สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมขุนเขาเหมือนเดิมครับผมแล้วก็วันนี้เราก็จะมารีวิวอุลตร้าแมนที่ล้มง่ายที่สุดในตู้ครับผมอุลตร้าแมนปลาเส้นนั่นเองครับผมอุลตร้าแมนทาโร่นะครับผม จะบอกว่าเป็นอุลตร้าแมนที่ล้มง่ายที่สุดในตู้ทำไมครับผมทุกคนก็ดูนี่สิครับ มันล้มง่ายแค่ไหนมันจะเอียงตัวมันเป็นไมเคิลแจ็คสันอยู่แล้วผม เนี่ยถ้ามันดูตลกดีมันจะไปเอียงตัวแบบอืม น่าจะจูบพื้นอยู่แล้วครับผมตอนเนี้ยโอ้ ล้มง่ายมากเลยล้มทีเดียวนี้ล้มทั้งตู้เลยครับผมหายนะของตู้เลยก็ว่าได้ครับผมโอเคครับผมมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมก็คือมีน้อง น้องสักสามคนนะครับผมขอผมมาเหมือนกันเลยครับผมเป็นเสียงเดียวกันเลยคอมเมนต์เดียวกันเลยว่าพี่ครับขออุลตร้าแมนทาโร่นะครับพี่ จัดให้มา จุๆเลยนะสำหรับคลิปนี้ครับผมอุลตร้าแมนทาโร่มาเลยครับผมก็ ถามว่าผมมีความรู้เรื่องอุลตร้าแมนทาโร่มากพอไหมครับผมก็ไม่ได้มากพอนะครับผมก็ต้องใช้เว็บประกอบด้วยนะครับผมขอบคุณเว็บจากอุลตร้าแฟนทอมนะครับผมเว็บดีตลอดกาลครับผม ขอบคุณมากครับโอเคมาต่อกันเลย โอเคครับผมอุลตร้าแมนทาโร่นะครับผมมีชื่อ ว่าอุลตร้าแมนทาโร่นั่นแหละครับผมมาจากดาวอุลตร้าแมนนะครับผมหรือว่าดาวอุลตร้านะครับผมหรือว่าดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด จะเรียกไงก็ได้ครับผมโอเค ร่าง host ของเขาครับผมอุลตร้าแมนตอนนี้มีร่าง host นะครับผมก็คือร่างสถิตนั่นก็คือฮิงาชิโคทาโร่นั่นเองครับผมส่วนสูงอยู่ที่ห้าสิบสามเมตรเฮ้ยพี่ทำไมมันนั่งสูงห้าสิบสามเมตรอ่ะทั้งที่ว่าตัวอื่นก็สูงสี่สิบเก้าเมตรสามสิบเอ้ยสี่สิบเก้าเมตรสี่สิบแปดเมตรเนี่ยห้าสิบเมตรเนี่ยอันนี้ยัดไปเลยห้าสิบสามเมตรเอิม มันสูงงี้จริงครับ <laughs> มันสูงงี้จริงครับทุกคนคือทุกคนอาจจะสังเกตว่าในซีรีส์ของทาโร่หรือซีรีส์อุลตร้าแมนปกติใช่ไหมเฮ้ยทำไมความสูงมันดูแบบ อืมเหมือนกันเท่ากันอ่ะสูงสี่สิบเก้าเมตรดูเท่ากันนะเอาจริงๆแล้วนะตามประวัติจริงๆใช่ไหมถ้าไปไล่ดูประวัติของอุลตร้าแมนแต่ละตัวตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายนะคือมันจะมีการบอกความสูงบอกน้ำหนักทุกอย่างเลยนะของอุลตร้าแมนรวมถึงบอกอายุด้วยนะครับผมของอุลตร้าแมนซึ่งเขาก็ได้บอกทุกอย่างเลยครับผมรวมถึงส่วนสูงด้วยแล้วส่วนสูงของแต่ละตัวก็ไม่เท่ากันด้วยนะคือประเด็นนะบางตัวก็สูงห้าสิบเมตรเนี่ยห้าสิบสามเมตรเนี่ยบางคนก็สูงหกสิบเมตรเลยโอ้โหเนี่ยครับผมบางคนก็สูงแบบสี่สิบเก้าเมตรสี่สิบแปดเมตรห้าสิบเมตรคือสูงไม่เท่ากันนะครับผมแต่ว่าที่เราเห็นว่าในซีรีส์มันสูงเท่ากันอ่ะมันก็ อืมไม่ต้องไปหาความสมเหตุสมผลของเนื้อเรื่องครับผมเราดูเอามันพออุลตร้าแมนนะโอเค ดูเพื่อเอามันพอไม่ต้องไปหาความสมเหตุสมผลนะครับผมโอเคครับผมส่วนสถานะตอนนี้ครับผมยังมีชีวิตอยู่ไม่ตายครับผมอายุอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีนะครับผม ถือว่าแก่มากเลยครับผมแต่ถ้าให้เอาสมัยช่วงโชวะใช่ไหมตอนที่ทาโร่ยังหนุ่มๆก็อาจจะอายุสัก หกพัน ปีครับผมยังไม่สิบ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีเพราะว่าตอนนี้ผมเอาข้อมูลปัจจุบันนะผมของทาโร่ตามอายุของเขาปัจจุบันนะครับผมที่มีลูกแล้วตอนนี้ครับผมแล้วก็ ส่วนอ่าตระกูลนะครับผมหรือว่าอ่าพวกตระกูลอุลตร้าแมนนะครับผมที่เป็น อ่าเขาเรียกว่าครอบครัวอุลตร้าแมนของทาโร่ครับผมก็คือมีเจ้าพ่อผมเป็นพ่อครับผมแล้วก็มีเจ้าแม่อุลตร้าผมเป็นแม่ครับผมแล้วก็สถานะตอนนี้ก็คือมีลูกแล้วครับผมก็ก็คืออุลตร้าแมนไทกะนั่นเองครับผม ก็ประวัติของอุลตร้าแมนทาโร่ครับผมต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับผมในช่วงตอนที่ทาโร่หนุ่มๆนะครับผมตอนนั้นนะครับผมทาโร่ก็เป็นเด็กใหม่ครับผมยังไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวครับผมเป็นเพียงแค่อุลตร้าแมนเด็กธรรมดาครับผมไล่ ไล่เตะต่อยสัตว์ประหลาดไล่รังแกสัตว์ประหลาดไปเรื่อยทุกวันนะครับผมแล้วก็พอทาโร่โตขึ้นก็เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างครับผมฝึกฝนวิชาจนชำนาญนะครับผมแต่ก็ไม่ถือว่าชำนาญขนาดนั้นนะครับผมยังอยู่ในระดับชั้นล่างอยู่นะครับผมยังไม่อยู่ในระดับ professional เขาเลยต้องเรียนรู้ความ เขาเรียนรู้ทักษะ ความรู้ต่างๆครับผมจากพี่น้องอุลตร้าผมโดยที่ เจ้าพ่อครับผมก็ได้เปิดโทรทัศน์เนี่ยมานี่ทาโร่มานี่เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดทีวีให้ดูนี่นะเปิดทีวีให้ดูนี่นะเซเว่นนะครับผมเขาเซเว่นนะเขามีสัตว์ประหลาดสองตัวนะเป็นคู่หูของเขาครับผมก็จะมีเอ่อมีนี่วินดอมนะมีแองกิลัสไม่ใช่แองกิลัสดิเออแองกิลัสก็เกี่ยวด้วยมี มีเออชื่ออะไรนะ นั่นแหละมีคาร์ดมีคาร์ดเออมีมีคาร์ดด้วยนะแล้วก็เปิดไปอีกตัวหนึ่งปุ๊บเปิดแล้วนี่โซฟี่นะเราใส่ที่ขี้โม้มากเลย เอ็ม แปดสิบเจ็ด นะแล้วก็เปิดไปอีกตัวหนึ่งปุ๊บนี่นะนี่คือของตัวนี้นี่ของตัวนี้นี่ก็อธิบายให้ฟังผมแล้วก็มีการฝึกซ้อมด้วยการปล่อยพลังใส่เข่าทาโร่ครับผมแล้วก็อ้าเจ็บเข่าซะเหลือเกินนะครับผม แล้วก็ ก็มีการฝึกฝนกันไปเรื่อยๆครับผมถ้าไปดูประวัติส่วนตัวของไม่ใช่ประวัติส่วนตัวนี่คือเนื้อเรื่องของส่วนตัวของทาโร่ทุกคนจะรู้ครับผม แล้วก็ มีอยู่เอ้ยไม่ใช่มีอยู่ตอนนี้เออผมจะบอกว่าสัตว์ประหลาดตัวแรกครับผมที่ สู้กับทาโร่ทุกคนคิดว่าตัวอะไรเอ่ยสัตว์ประหลาดตัวแรกในชีวิต <laughs> เออต้องใช้คำว่าในชีวิตเลยสัตว์ประหลาดตัวแรกในชีวิตของทาโร่ที่สู้นะครับผมก็คือตัวไล่ติ๊กตักติ๊กตักตัวนั้นนั่นก็คือเอเลคิงนั่นเองครับผมเอเลคิงเป็นสัตว์ประหลาดตัวแรกครับผมที่ทาโร่สู้ครับผมถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดตัวแรกในชีวิตเลยที่ทาโร่ได้ออกมาสู้แบบจริงๆจังๆครับผมแล้วก็จัดการโค่นมันลงไปได้ครับผมก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งในชีวิตของทาโร่เลยก็ว่าได้ครับผม ซึ่งใน The Movie อืมพูดว่า The Movie ก็ได้ซึ่งใน The Movie ภาคนี้ครับผมหรือว่าในอ่าตอนพิเศษตอนนี้ครับผมเราก็จะได้เห็นว่ามีการปรากฏตัวของเราพี่น้องอุลตร้านะครับผมทั้งหมดหกคนนะครับผมแล้วก็ทาโร่ครับผมก็ได้มีการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดในตอนสุดท้ายผมซึ่งมันคือสัตว์ประหลาด The Boss Last Boss ซึ่งนั่นก็คือ Grand King นั่นเองครับผม อ๋อแล้วก็จะบอกว่ามีน้องๆบอกว่าพี่ครับรีวิวแกนคิงหน่อยครับ พี่พี่ไม่มีแกนคิงนะครับผมแกนคิงหายากมากครับผมหาดูใน Shopee หาไม่เจอเลยครับผมแกนคิงครับผมก็ถ้าหาเจอแล้วเดี๋ยวจะลองซื้อมาแล้วก็มารีวิวแล้วกันเนาะ ก็สุดท้ายทาโร่ครับผมก็ร่วมมือกับพี่น้องอุลตร้านะครับผมรวมร่างกลายเป็นซูเปอร์อุลตร้าแมนทาโร่ครับผมซึ่งถามว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรจากร่างเดิมไหมไม่มี <laughs> สายหน้าเลยไม่มี มันก็เหมือนทาโร่ร่างเดิมแค่อัปเกรดร่างให้เป็นร่างทองแค่นั้นไม่ใช่ร่างทองหรอกร่างไฟร่างแบบเรืองแสงออกมาทาโร่เรืองแสงอะซูเปอร์อุลตร้าแมนทาโร่ยังงงแบบ ฮะ เนี่ยซูเปอร์นะฮะทาโร่แล้วแค่รวมพลังอยู่ที่เขาผมและสุดท้ายมันก็สามารถเอาชนะแกนคิงลงไปได้ครับผมก็ถ้าให้เรียงไทม์ไลน์นะของอุลตร้าแมนทาโร่เนี่ยเออเนื้อเรื่องของที่ผมเล่าเนี่ยตอนนี้ใช่ไหมคือตอนพิเศษทาโร่คือเนื้อเรื่องก่อนที่ทาโร่จะไป ประจำการที่โลกนะอันก็เรียกได้ว่าทาโร่เนี่ยได้ร่างซูเปอร์อุลตร้าแมนทาโร่ตั้งแต่ยังเป็นละอ่อนน้อยครับผมยังยังไม่ได้มีความ ความเชี่ยวชาญด้านการต่อสู้มากยังเป็นเด็กใหม่ครับผมคือคือคือมันอวยอุลตร้าแมนทาโร่มากเลยตอนเนี้ยคือมันให้ร่างสุดยอดทาโร่ก็คือร่างซูเปอร์อุลตร้าแมนทาโร่คือการรวมร่างเนี่ยตั้งแต่ทาโร่ยังยังเด็กๆเลยครับผมยังยังเป็นวัยรุ่นนะครับผมต่อมาครับผมอีกไม่นานอีกสักพักหนึ่งไม่นานครับผมทาโร่ก็ถูกส่งไปที่ประจำการที่โลกแต่การไปจำประจำการที่โลกก็คือในฐานะของ อ่าร่างสิงสถิตนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าเอาจริงๆแล้วนะคือถามว่าทาโร่ไม่ประจำการที่โลกได้ไหม ก็ได้แหละทาโร่ไม่ไปประจำการที่โลกได้นะ ก็คือมันก็อยู่ที่ดาวนั่นแหละแต่สาเหตุที่เขาไปประจำการที่โลกนั่นก็เพราะว่าต้องย้อนกลับไปดูที่ดาวโลกนะตอนนั้นเขาบอกรึบตัดฉากที่ดาวโลกซึ่งในตอนนั้นที่ดาวโลกครับผมได้มีชายคนหนึ่งนะผมที่ประเทศญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นอีกแล้วใช่ญี่ปุ่นอีกแล้วเพราะว่าเรื่องนี้ก็อยู่ที่ญี่ปุ่นนะนะ ก็นามว่าฮิงาชิโคทาโร่ครับผมชายคนนี้เขาเป็นนักมวยมืออาชีพครับผมเขาก็มีหน้าที่เป็นรับจ้างต่อยมวยรับจ้างชกมวยไปเรื่อยครับผมนัก จ่อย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 ครับผม <laughs> ก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับผมที่มีสัตว์ประหลาดมาบุกดาวผมซึ่งสัตว์ประหลาดตัวนั้นนะครับผมก็คือสัตว์ประหลาดที่เขาสร้างขึ้นมาเองอ๋อและถามว่าเอ้ยพี่เขาเป็นนักวิจัยเหรอก็ไม่ไม่ใช่นักวิจัยหรอกเขาก็เป็นแค่ไอ้นักมวยธรรมดาที่เป็น คนธรรมดาเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากแต่เขาปลูกดอกไม้เอาไว้ครับผมเขาปลูกดอกไม้ที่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 ไหนที่แห่งหนึ่งนั่นแหละเออเขาปลูกดอกไม้เอาไว้ครับผมดอกไม้สีแดงเอาไว้ครับผมแต่หารู้ไหมว่าดอกไม้ที่เขาปลูกเอาไว้มันคือดอกไม้ปีศาจครับผมคือดอกไม้อสุรกายครับผมซึ่งผมก็ยังงงว่าไอ้ฮิงาชิโคทาโร่มันได้ดอกไม้นี้มาจากไหนครับผมเอามาปลูกได้ไง แต่ก็นะครับผมสุดท้ายครับผมหน่วยหน่วยแซดนะครับผมซึ่งเป็นหน่วยพิทักษ์โลกในตอนนั้นในซีรีส์ของอุลตร้าแมนทาโร่ก็ได้ออกมาทำการเผา <laughs> เผาเลยเผาเอ่อดอกไม้ครับผมของฮิงาชิโคทาโร่ที่ปลูกเอาไว้ครับผมมันเลยทำให้ฮิงาชิโคทาโร่เขาเรียกว่า หัวร้อนนะครับผมหัวร้อนเนี่ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วเลยพุ่งเข้าไปต่อยครับผมพุ่งเข้าไปซัดหน้าซัดซัดต่อยอัดอัดอัดเรา คนในหน่วยแซดแบบไม่ยั้งเลยอะคือแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยด้วยความที่เขาเป็นนักมวยนะเขาเลยแบบต่อสู้ได้แบบอย่างอย่างอย่างเฉียบขาดอะสู้แบบ ชนะเลยชนะขาดเลยก็คือเขาเอาซะแบบเอาซะน่วมเลยเอาซะคนในหน่วยหน่วยแซดที่มาเผา ทำลายดอกไม้เขาน่วมกันไปตามกันเลยแล้วก็กลับไปที่ฐานแบบเซ็งๆครับผมสุดท้ายฮิงาชิโคทาโร่ก็แบบรู้สึกแบบเออเศร้าทำไมมันต้องมาเผาทำลายดอกไม้ด้วยครับผมแต่ก็ต่อมาผมวันต่อมาดอกไม้ที่โดนเผาไปมันก็ไม่ตายแล้วมันก็กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดขึ้นมาครับผม ไม่ทำให้โคทาโร่รู้ว่าเฮ้ยนี่ดอกไม้ฉันกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วเหรอเนี่ยแล้วก็ยังสงสัยในใจอยู่ว่า <laughs> แล้วที่ปลูกมาตั้งนานนี้ไม่รู้เหรอว่ามันคือดอกไม้ปีศาจอ่ะเขาก็มาเผาแล้วเขาก็มาบอกว่ามันคือดอกไม้ปีศาจแล้วก็ไปซัดหน้าเขาและแล้วก็นะครับผมเขา เอ่อเขา ในเมื่อเขารู้ใช่ไหมโคทาโร่รู้ว่าเฮ้ยนี่มันดอกไม้ปีศาจนี่นะแล้วฉันจะทำไงต่อล่ะฉันก็ต้องเข้าไปร่วมงานกับหน่วยแชทไงล่ะที่มันไปต่อยหน้าเมื่อคืนไง แล้วมันก็ต้องและทีนี้หลังจากนั้นนะครับผมโคทาโร่ก็ได้ออกเดินทางครับผมไปที่หน่วยแซดไปสมัครงานเป็นคนในหน่วยพิทักษ์หน่วยพิทักษ์โลกนั่นแหละหน่วยแซดและทีนี้พอมาเจอหน้ากันคนในหน่วยแซดก็ว่าเฮ้ยนี่นี่แกนี่แกคือคนที่ต่อยหน้าเมื่อคืนนี้นี่นาอย่างเงี้ยก็มีปากเสียงกันนิดหน่อยเกือบจะได้ต่อยกันยกที่สองแล้วครับผมแต่สุดท้ายก็ต้องโดนเบรกก่อนครับผมเพราะว่าสัตว์ประหลาดมันก็บุกมาแล้วนะในไหนสัตว์ประหลาดก็บุกมาอีกรอบแล้วก็ต้องจัดการสักหน่อยครับผมโคทาโร่นี่ก็สู้สุดชีวิตครับผมก็คือผมก็ยังงงว่ามันเข้ามาทำงานวันแรกแล้วมันก็ได้ไปขับเครื่องบินเลยอันนี้ก็ยังงงอยู่ว่ามันมันใช้คนในหน่วยแซดใช้เกณฑ์อะไรมาวัดเนี่ยในการรับสมัครคนเนี่ยครับผม ก็ก็ช่างมันเถอะว่าไม่ต้องไปหาความสมเหตุสมผลของในเรื่องครับผมในเมื่อโคทาโร่ได้มาเป็นพระเอกของเรื่องแล้วเขาก็ต้องไปประจำการนะผมด้วยการรับภารกิจไปฆ่าสัตว์ประหลาดดอกไม้ที่เขาเป็นคนปลูกขึ้นมาเองนั่นแหละเขาก็ได้ขับยานนะผมไปพร้อมกับคนในหน่วยแซดนะครับผมแวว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 แล้วแล้วอย่างนี้ปิ้ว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 ครับผมแล้วก็ สุดท้ายโคทาโร่ครับผมก็ยอมสละชีวิตตัวเองแบบ แบบแบบที่ผมแบบที่ผมยังงงว่ามันสละชีวิตยังไงครับผมด้วยการเอายานตัวเองพุ่งเข้าไปชนสัตว์ประหลาดแล้วก็ตาย เหมือนกับเป็นการฆ่าตัวตายในตัวซึ่งมันก็ทำเครื่องหมาย question mark ในหัวผมในตอนนั้นไว้เยอะมากเลยว่ามันทำไปเพื่ออะไรครับผม แต่ก็ยังงงเหมือนกันนะครับผมว่าเจ้าแม่อุลตร้าเล็งเห็นถึงความ ความอ่าความกล้าหาญยังไง อันนี้อันนี้อันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ในหัวผมว่ามันเล็งเห็นถึงความกล้าหาญยังไงในการเอายานไปพุ่งชนอะนะทั้งที่ว่าคนอื่นเขาก็ยังกำลังขับยานยิงไอ้นี่พุ่งยานชนตุ่มตาย สุดท้ายครับผมโคทาโร่ในตอนนั้นนะครับผมก็ได้ถูกส่งตัวไปที่ดาวอุลตร้าก็คือมีคนมารับนั่นก็คือเหล่าหกพี่น้องอุลตร้าเฮ้ยเหล่าห้าพี่น้องอุลตร้าดิห้าพี่น้องอุลตร้าก่อนเพราะเพราะตอนนั้นเอาหกก็ได้เอาหกก็ได้ถ้านับทาโร่ก็ได้เออแต่มีตอนนั้นมีห้าคนไงเอาห้าพี่น้องอุลตร้าตอนนั้นห้าคนก็ได้มารับโคทาโร่ที่ตายไปแล้วเป็น และร่างไร้วิญญาณไปที่อาณาจักรแห่งแสงและหลังจากนั้นเขาก็ได้ทำการหลอมรวมทาโร่ครับผม ซึ่งตอนนั้นทาโร่นี่ก็ผมก็ยังงงว่าเออไม่ใช่ยังงงดิคือก็ยังงงว่าแบบว่า ทาโร่นี่ก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถามความสมัครใจเลยเหรอว่าจะเอาเราเข้าไปในร่างของไอ้นี่เลยเนี่ยนะซึ่งก็ผมก็ไม่รู้นะเจ้าแม่เขาต้องการอย่างนั้นก็แล้วแต่เจ้าแม่เลยสงสัยว่าเจ้าแม่คงแบบอยากให้ทาโร่ไปประจำการที่โลกแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ย แกต้องเป็นร่างแกต้องไปเป็นร่างสถิตของไอ้นี่ไม่นะ แล้วทาโร่ก็โดนจับหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับฮิงาชิโคทาโร่ครับผมจับหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันครับผมหลังจากนั้น พอจับหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ กลายเป็นอุลตร้าแมนทาโร่ไปซะงั้นแล้วก็อยู่ดีๆก็มาโผล่ที่โลก คือหมายความจะมาเต็มหัวอีกแล้วคือเต็มหัวในที่นี้ก็คือเมื่อกี้ถูกส่งไปที่ดาวอุลตร้าใช่ปะแล้วก็กำลังฟื้นฟูร่างกายแล้วก็ทำการหลอมรวมทาโร่กับฮิงาชิโคทาโร่คือโคทาโร่กับทาโร่เป็นหนึ่งเดียวกันไง แล้วก็กลายเป็นทาโร่แปลงร่างแล้วก็ไปโผล่ที่โลกอันนี้ก็ยังงงอยู่แต่ช่างมันเถอะตัดตรงนี้ออกไปเราไม่ต้องหาความสมเหตุสมผลจะดูต่อเลยกันครับผมก็ โคทาโร่ครับผมก็ได้หลอมรวมไปกับทาโร่แล้วก็สู้กับสัตว์ประหลาดดอกไม้ผมจนสามารถเอาชนะมันไปได้ครับผม ก็ ถือว่าจบแบบสวยงามครับผมในฐานะของพระเอกของเรื่องครับผม อ๋อใช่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 ผมลืมผมลืมเล่าไปอะไรไปอย่างหนึ่งครับผมเกี่ยวกับซีรีส์ของอุลตร้าแมนทาโร่นะครับผมก็คือมันก็ถ้าถามว่ามันมีจุดสำคัญเชื่อมโยงกับจักรวาลอุลตร้าแมนไหมมันก็ไม่ได้สำคัญมากครับผมแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับอ่าเอาเอาไปว่ามันเป็นหนึ่งในจุดที่สำคัญที่สุดในเนื้อเรื่องของอุลตร้าแมนทาโร่และกันคือเหมือนเป็น ไฮไลท์สำคัญของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือในตอนที่สู้กับไทแลนด์นั่นเองครับผมซึ่งไทแลนด์นี้ถามว่ามันคือตัวอะไรนะเหรอพี่มันก็คือสัตว์ประหลาดนั่นแหละครับผมถ้า ใครเคยดูไทแลนด์บ้างครับผมถ้าก็ใครใครไม่เคยดูครับผมก็อ่ะตัวไอนี้ครับผมเดี๋ยวจะทิ้งตัวไอนี้เอาไว้ครับผมแล้วก็ไปหาดูกันเอาได้ครับผมเพราะว่าผมเคยทำคลิปอุลตร้าแมนเอ้ยอุลตร้าแมนเนี่ยสัตว์ประหลาดไทแลนด์เอาไว้แล้วนะครับผมโอเคต่อครับผมก็ตามที่ทุกคนรู้นะว่าสัตว์ประหลาดไทแลนด์คือสัตว์ประหลาดที่มารวมร่างกันเป็นหนึ่งเดียวผมจากเจ็ดสัตว์ประหลาดทั้งหมดที่โดนพี่น้องอุลตร้าทั้งหมดฆ่าไปเมื่อคราวก่อนนะครับผมแล้วก็มารวมร่างกันในร่างวิญญาณเลยกลายเป็นสัตว์ประหลาดไทแลนด์ขึ้นมาครับผมแล้วก็ไทแลนด์ก็ออกไปไล่กระทืบเหล่าพี่น้องอุลตร้าจนเหลือแค่ทาโร่คนเดียวผมและทาโร่ที่ได้ข่าวว่าพี่น้องพี่น้องของเขาโดนกระทืบมาแล้วทาโร่ก็ โชว์ฝีมือสักหน่อยละกันครับผมทาโร่ก็สามารถเอาชนะไทแลนด์ไปได้อย่างง่ายดายทั้งที่พวกพี่ๆเขาโดนกระทืบไปซะ จน กระทืบจนหมอบจมคาบาทาของไทแลนด์แล้วครับผมแต่ทาโร่เอาชนะมันได้อย่างง่ายดายมากๆเลยครับผมถือว่าเป็นอะไรที่เก่งและอวยมากเลยครับผมสำหรับทาโร่ในตอนนั้นครับผมแต่ก็ไทแลนด์เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่ เอ่อค่อนข้างโดดเด่นนะในซีรีส์ของอุลตร้าแมนทั้งหมดนะเพราะว่ามันก็ถึงมันจบซีรีส์เรื่องนี้ไปมันก็ไม่เสียเปล่าครับผมเพราะว่าต่อต่อมาในช่วงยุค เฮเซเรวะนี้ครับผมช่วงโดยเฉพาะเรื่องช่วงหลังๆยุคเรวะครับผมไทแรนก็จะโผล่มาบ่อยมากครับผมเกือบจะทุกตอนของซีรีส์เลยก็ว่าได้ครับผมสุดท้ายทาโร่ครับผมได้สู้กับเอเลี่ยนวากี้นะครับผม แล้วก็สามารถเอาชนะไปได้ด้วยตัวของฮิงาชิโคทาโร่นั่นเองอ่ะงงละสิว่าทำไมครับผมก็เพราะว่าตอนสุดท้ายนะผมของซีรีส์อุลตร้าแมนทาโร่ครับผมทา ทาโร่ครับผมโคทาโร่ครับผมได้ ไอไอเด็กอะไอเด็กที่อยู่กับทาโร่อะไอเด็กนั่นแหละไอเด็กตะกะเปียกครับผมที่มันเป็นเด็กที่เป็นเพื่อนกับโคทาโร่นะมันรู้ตัวจริงของทาโร่และว่าตัวของโคทาโร่เนี่ยคืออุลตร้าแมนทาโร่นั่นเองแล้วเด็กคนเนี่ยเขา เขาค่อนข้างที่จะศรัทธาในตัวของโคทาโร่มากเลยแล้วเขาเลยบอกโคทาโร่ว่าเอ้ยพี่โคทาโร่แน่จริงพี่ก็อย่าใช้อุลตร้าแมนในการต่อสู้สิเพราะว่าทุกครั้งที่พี่ต่อสู้มาพี่ใช้อุลตร้าแมนมาตลอดเลยใช่ไหมคราวนี้พี่ลองสับฆ่าสัตว์ประหลาดตัวเนี่ยฆ่าเอเลี่ยนแบทอ่ะเออเอเลี่ยนแบทฆ่าเอเลี่ยนแบทด้วยการแบบว่าใช้ตัวของตัวเองสิไม่ต้องพึ่งอุลตร้าแมนโคทาโร่อ่ะเออจัดให้นี่ดึงเอา นี่ดึงเอาที่แปลงร่างออกแล้วโยนกลับไปที่ดาวเลยครับผมโยนขว้างเคลื่องไงไม่รู้โอ้โหไกลมากเลยจากโลกเป็นดาวในเวลาเอ็นเจ็ดสิบแปดอ่ะขว้างไปเฟี้ยวไปครับผมไปติดหาเจ้าแม่ครับผมส่งไปให้เจ้าแม่ครับผมถือว่าเป็นการส่งตัวของทาโร่กลับไปครับผมก็ถามว่าทาโร่กับโคทาโร่เป็นหนึ่งเดียวกันในร่างเดียวกันไหมก็ไม่ครับผมเพราะว่า ทาโร่เนี่ยคือเหมือนกับว่าเป็นอุลตร้าแมนที่ไม่ได้อยู่ในร่างอยู่แล้วแต่ว่าอยู่ในที่แปลงร่างนั่นเองครับผมคือทาโร่เนี่ยจะอยู่ในที่แปลงร่างส่วนคาทาโร่ก็เป็นอุลตร้าแมนปกตินี่แหละครับผมก็คือใช้ชีวิตเหมือนคนปกติไม่ได้มีอุลตร้าแมนอยู่ในร่างครับผม แล้วเขาก็โยนเอาทาโร่เนี่ยที่อยู่ในที่แปลงร่าง เอากลับไปที่ดาวส่วนตัวเองก็กลายเป็นคนปกติธรรมดาไม่มีอะไรครับผมเอเลี่ยนแบทนะครับผมที่ตอนแรกครับผมที่ นึกว่าจะตายแล้วผมตอนแรกที่ดูเหมือนว่าจะตายแล้วก็ยังรอดนะครับผมยังมีชีวิตอยู่ได้ครับผม ทีนี้ครับผมโคทาโร่เลยบอกว่าเฮ้ยน้องชายพี่จะแสดงให้น้องเห็นเองว่าพี่สามารถฆ่ามันได้ด้วยตัวของพี่เองและไม่ต้องพึ่งอุลตร้าแมนเสร็จแล้วครับผมโคทาโร่ก็ใช้ความฉลาดของตัวเองครับผมไหวพริบของเขาในการจัดการกับเอเลี่ยนแบล็กด้วยการล่อมันไปที่ เอ่ออุตสาหกรรมน้ำมัน <laughs> จะเรียกอุตสาหกรรมใช่ไหมเออเรียกว่าโรงงานน้ำมันก็ได้นะเออใช่โรงงานน้ำมันคือซึ่งโคทาโร่ก็ล่อเอเลี่ยนแบล็กในร่างที่ขยายใหญ่ไปที่โรงงานน้ำมันครับผมแล้วก็ยิงยิงยิงเอเลี่ยนแบล็กแล้วก็ยิง ยิงยิงล่อไปครับผมเอเลี่ยนแบล็กมันก็โง่มากเลยเดินเตะถังน้ำมันแบบไม่เลือกหน้าเลยเดินเตะถังน้ำมันนะผมในโรงงานน้ำมันจนน้ำมันกระเด็นเข้าตัวผมก็เลยแบบอ้อน้ำมันน้ำมันกระเด็นเข้าตัวโคทาโร่เห็นจังหวะนั้นก็เลยสวนกลับมาและยิงปืนใส่เอเลี่ยนแบล็กซึ่งการยิงครั้งนั้นมันก็ทำให้ติดไฟไงคือพอมันติดไฟเสร็จแล้วใช่ไหมน้ำมันมันก็ที่มันโดนลาดไปที่มันที่เอเลี่ยนแบล็กมันเตะน้ำมันใส่หน้าตัวเองมันก็เผาตัวเองไงแล้วทีนี้ร่างเอเลี่ยนแบล็กก็ระเบิดตุ้มแล้วก็เป็นจุดจบของมันแล้วมันก็ตายไปนั่นก็คือก็ถามว่าเป็นการเอาชนะที่ ค่อนข้างเล่นเหลี่ยมพอสมควรเลยสำหรับโคทาโร่ ก็คือเล่นกับความคิดของศัตรูด้วยไง มันก็คงรู้แหละว่าเอเลี่ยนแบ็คเอเลี่ยนแบ็คมันเป็นสัตว์ประหลาดไม่เป็นเอเลี่ยนที่ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ นั่นแหละครับผม แล้วก็เอาชนะไปได้อย่างง่ายดาย แล้วก็สุดท้ายในซีรีส์ตอนสุดท้ายก็โคทาโร่ก็ได้ลาออกจากการเป็น คนในหน่วย Z ครับผมลาออกจากการเป็นคนในหน่วย Z เพราะว่าเขาก็คงคิดว่าคงไม่มีตัวอะไรไม่มีสัตว์ประหลาดอะไรแล้วมั่งให้มาจัดการ เพราะฉะนั้นเขาก็กลับไปเป็นใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดา เป็นคนปกติไม่ต้องมีอุลตร้าแมนคอยช่วยแล้วก็กลายเป็นนักมวยธรรมดา แล้วก็จบซีรีส์ อุลตร้าแมนทาโร่ไปแบบนี้เลยครับผม ก็หลังจากที่โคทาโร่โดนเขวี้ยงกลับไปดาวอุลตร้าครับผมเขาก็ได้กลายเป็นครูหรืออาจารย์ใหญ่ครับผมให้กับเด็กรุ่นต่อๆไปนะครับผมในการสอน คือเขาก็เป็นครูเนี่ยสอนการต่อสอนศิลปะการต่อสู้ในดาวอุลตร้านะครับผมนั่นเองครับผม ซึ่งปัจจุบัน ทาโร่ก็ยังมีบทบาทต่อมาเรื่อยๆนะครับผมในทั้งใน ยุคของซีรีส์อุลตร้าแมนนะครับผมในช่วงของยุคเฮเซครับผมแล้วก็ในช่วงของยุคเรวะครับผมทาโร่ก็ยังปรากฏตัวมาและล่าสุดทาโร่ก็ปรากฏตัวในภาคของอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟเดอะเดสเนตคอสโรดนั่นเองครับผม ซึ่งนั่นคือภาคที่เขาปรากฏตัวมาล่าสุดแล้วเนาะโอเคครับผมก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับอุลตร้าแมนทาโร่นะครับผมก็เหมือนเดิมครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด share กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่